โควิดสิบเก้านักเลวลาวันนี้ลามเลวทั่วพื้นที่ห่วงน้องพี่จังหู ยับนักเสียจานระบบรัฐตานไม่อยู่
สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ยังรุนแรง และยังไม่น่าไว้วางใจ เพราะฉะนั้นทางจังหวัดภูเก็ตจึงต้องเข้มงวดมาตรการในการเดินทางเข้าจังหวัดภูเก็ตเพื่อป้องกันการระบาดในพื้นที่จึงกำหนดมาตรการในการเดินทางเข้าจังหวัดภูเก็ตอย่างเข้มงวด ในช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมถึง สอง สิงหาคมนี้ โดย หนึ่ง คนที่มาจากจังหวัดอื่นๆ เจ็ดสิบหก จังหวัดต้องได้รับการฉีดวัคซีนครบโดสต้องตรวจโควิด สิบเก้า และมีผลตรวจเป็นลบ
ผู้สูงอายุให้ดูแลเป็นพิเศษลามแล้วทั่วประเทศไล่ไล่เกณฑ์กักขัง
และสอง คนภูเก็ตหรือคนที่ทำงานในจังหวัดภูเก็ต
กักตัวหยุดกระจายการทางได้ต้องฟัง
คนภูเก็ตต้องมีทะเบียนบ้านในจังหวัดภูเก็ต
ทำตามกฎกันมันอย่าทำเป็นเล่น
ต้องได้รับการฉีดวัคซีนครบโดส หรือต้องตรวจโควิด สิบเก้า และมีผลเป็นลบ และคนที่ทำงานในจังหวัดภูเก็ตมีทะเบียนบ้านและบัตรประจำตัวประชาชนต่างจังหวัด ต้องได้รับการฉีดวัคซีนครบโดส หรือต้องตรวจโควิด สิบเก้า และมีผลเป็นลบ ต้องมีใบรับรองการทำงานในจังหวัดภูเก็ตจากที่ว่าการอำเภอเมืองอำเภอถลางและอำเภอกะทูและขอความร่วมมือพ่อแม่พี่น้องประชาชนงดการเดินทางออกนอกเขตจังหวัดภูเก็ตเพื่อป้องกันและลดการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า อย่าประมาทสามัคคีร่วมแรงร่วมใจร่วมกันป้องกันและปฏิบัติตามมาตรการทางสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด ด้วยความห่วงใย จากจังหวัดภูเก็ต